This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mister Tanwut Rangrong Anusorn. And now, introducing first, fighting out of the red corner, sixteen years of age. He stands at one seventy centimeters tall and weighing in at one twenty-four pounds. He holds a record of total two fights, two wins. Representing Iran, let's hear it for Arshia Safarnezhadbasra. And introducing his opponent, fighting out of the blue corner, seventeen years of age. He stands at one seventy-one centimeters tall and weighing in at one twenty-five pounds. He holds a record of three wins, two losses, and one draw. Representing China, let's hear it for Yang Daijun.
เอาละครับมาดูกันนะครับ นักชกดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ จากอิหร่านหรือแดนมังกรครับประเทศจีนจะคว้าชัยครับกำหนดการแข่งขันสามยกนะครับ ยกละสามนาทีเปิดเผยคะแนนทุกยก มุมแดงก็อาเซียอานะครับ มุมน้ำเงินหยาง มาดูกันเลยครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ อายุนี่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยอายุ ขนาดนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวโตอีกแน่ครับ โอ้โหนี่ครับถีบซ้ายไว้ครับแหมดูลีลาไม่ธรรมดานะครับอาเซีย
หยางไต่จุนครับเดินกดดันเข้ามาครับ อาเซียก็รอต้อนรับเป็นอย่างดีครับมาแล้วครับแข้งซ้าย วัยรุ่นอิหร่านกับวัยรุ่นจีนนะครับ หยางไต่จุนนี้ชวนทะเลาะเลยครับเปิดเกมบุกเข้าหา ถีบไว้ครับอาเซีย ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับไต่ซ้ายยังหลุดครับหยางไต่จุนเข้ามาครับฮุกซ้ายโอ้โหต่อยขวามาเป็นพลวันเลยครับแต่ว่ายังรอดมาได้ครับอาเซีย โอ้โตเลยน่ากลัวเลยครับหมัดของอาเซียนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับจับตาดูให้ดีเลยครับแข้งซ้ายออกดีต่อยขวาเข้าหน้า ตอนนี้หยางไต่จุนครับเข้ามาประกบวงใน โอ้โหแต่ว่าอาเซียนี่ก็ดิ้นสุดฤทธิ์ครับยังตีไม่ได้ครับ
เริ่มจะเลือดขึ้นหน้าครับ ดูแล้วเนี่ยต่อยไปด้วยอารมณ์ไปด้วยมีอารมณ์ไปนิดนึงด้วยครับ เพื่อความมันเพื่อความดุเดือดนะครับ ตอนนี้เลือดขึ้นหน้าแต่ว่าอย่าให้เลือดออกที่หน้านะครับเดี๋ยวดูครับ ต่อยกันแบบนี้อุ้ยแม่จังหวะขึ้นก้านคอครับอาเซีย มาแล้วครับหยางเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับดูความเร็วเนี่ยจะเป็นรองนิดหน่อยครับแม่เจอถีบกระจับ กรรมการทันวุฒิเช็คของเลยครับยังอยู่ยังอยู่ฮะไปลุยต่อครับ
ก็ชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจเลยครับมาแล้วครับลูกถีบของอาเซียหมัดขวาครับคล่อมไปกอดไว้ จะเข้าข้างหลังครับหยางไต่จุนหันหลังให้เลย ถีบไว้ครับ โอ้โหเดินแบบนี้ไม่กลัวหมดเรี่ยวหมดแรงเลยครับหยางไต่จุนครับ อาจดูแล้วสเต็ปอาจจะยังช้ากว่า อาร์ ซี อาร์ ไปประมาณจังหวะหนึ่ง จะดึงศอกกลับครับดึงหมัดกลับหลังโอ้โหแกหันไปพอเลยครับว่าหายไปไหนครับ เป่าเขี้ยวเตือนเลยครับไม่ได้นะครับแหมเหมือนเหมือนกับไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ครับ เดินเข้ามาเหมือนเดิมครับหยางไต่จุนฮุกซ้ายโดนแข้งซ้ายของอาร์ ซี อาร์ โอ้โหลูกนี้มอนยันหลักครับหงายหลังพลึงลงไปเลย
ดูแล้ว ลีลาความกวนเนี่ย ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าอาวุธก็ดีเหมือนกันนะครับอาเซีย เอาล่ะแบบนี้นี่หยางครับเจอคมอยู่หรือเปล่า ใจสู้ขนาดไหนครับเดินเข้าหาแม่มีศอกด้วยนะครับอาเซีย โยกไปแม่ดูเริ่มจะมั่นใจครับแต่หยางไม่สนแล้วครับสู้ในเกมของตัวเองฮะ ไม่มีลีลาอยู่แล้วครับ โอ้โห back kick ครับมาโดนลำตัวนี่จุกได้นะครับแบบนี้ เอาครับขยับเดินต่อครับหยางความเร็วเป็นรองครับก็ต้องลงทุนแบบนี้แหละครับ โอ้ยกแรกนี่แหม่จะหมุนบ้างครับอาแล้วครับ โอ้มีมีมีเหมือนกันครับอ้าวโมโหเลยครับขึ้นมาในต่อยหมัด
มีสะดุดเล็กน้อยนะครับหยางไต่จุนครับเจอหมัดของอาร์ ซี อาร์ ครับ ฮุกซ้ายแล้วก็เตะขวา โอ้ทำตัวเป็นคนเหล็กเลยครับหยางไต่จุนครับโดนเยอะนะครับ เตะซ้ายครับอาร์ ซี อาร์ โอ้โหต้องยอมรับเลยครับเรื่องท่าทรหดครับหมดยกแรกครับ สู้จริงๆครับหยางไต่จุนครับในขณะที่อาร์ ซี อาร์ นี่เดินยิ้มชูมือเข้ามุมเลย นี่เป็นคู่ที่สองนะครับอาร์ ซี อาร์ ซาวเนสฮัตบาสราจากอิหร่านครับกับหยางไต่จุนจากประเทศจีน ยกแรกเราเห็นแล้วนะครับว่า อาร์ ซี อาร์ นี่มีความคล่องแคล่วว่องไวครับ
มาดูไฮไลท์กันหน่อยครับจังหวะแข้งซ้ายครับของอาเซียครับแล้วดูครับ มอนยันหลักครับอ่า ต้นๆนี่แค่เสียหลักนะครับจังหวะนี่จะขึ้นก้านคอครับ ลีลาเนี่ยค่อนข้างแพรวๆทีเดียวครับ แล้วดูครับนี่ฮะโอ้เตือนไปรอบนึงแล้วนะครับ รอบที่สองนี่หล่นเลยครับแล้วหมัดขวาครับของอาเซีย ดู super slow นะครับ จังหวะมอนยันหลักครับโอ้โห ถีบเข้ายอดอกครับ แล้วนี่ฮะอีกทีหนึ่งครับโอ้โห ล้มทั้งยืนครับหมัดขวานี่เหวี่ยงไปครับ เข้าใบหน้าเต็มๆ กลับเข้าสู่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเดินทางมาถึงยกที่สองครับกับคู่ที่สองของรายการนะครับ ยกแรกนี่เห็นลีลาของอาเซียไปแล้วนะครับจากอิหร่านครับเดี๋ยวดูยกสองครับ หยางนี่ต้องปล่อยของบ้างนะครับ คะแนนยกแรกเนี่ยเป็นของอาเซียครับจากอิหร่านออกนำไปก่อนสิบต่อเก้าทั้งสามเสียง
ทีบกระเด็นนี้เลยครับทางด้านของอาร์ ซี อาร์ ครับ หมัดมาครับกล้าต่อยมากขึ้นครับอาร์ ซี อาร์ ครับยกนี้คะแนนนำนี่ก็ทำให้เขามั่นใจครับเอาโดนฮุกซ้ายของยางไต่จุนเหมือนกัน ไปเช็คดูครับอาวุธที่เข้าเป้าครับเป็นของอาร์ ซี อาร์ ครับสามสิบหกต่อสิบเก้าโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ๋วครับทำให้ยกแรกเป็นของเขาครับและก็ยังมาอยู่เรื่อยๆครับอาร์ ซี อาร์ ครับถีบซ้าย ตอนนี้หยางไต่จุนเริ่มจะเข้าไม่ถึงตัวเลยครับเจอความจุกจิกกุกกิ๊กของอาร์ ซี อาร์ เข้าไป ไต่พับในครับตามด้วยแข้งซ้าย โอ้โหหาจังหวะเข้านี่ยากอยู่แล้วครับและยิ่งเจอความเร็วของอาเซียเข้าไปด้วย หยางไต่จุนอาจจะต้องรอเวลาครับ เดินเข้าไปโอ้กำลังจะหมุนครับ ขยับไปเตะพับใน ฮุกซ้ายโอ้ต่อยฉลาดจริงๆครับอาเซียครับทีบอีกแล้ว
ท้อหรือเปล่าครับหยางไต่จุน นี่ครับอ่ะก็ต้องลงทุนแหละครับ ดูแล้วความเร็วลีลาเป็นรองนะครับ ต้องเบียดให้อยู่ครับเพราะว่าอาเซียเนี่ยมีโอกาสหมดได้นะครับ เพราะจากสถิติที่แจ้งมาเนี่ยต่อยมาแค่สองครั้งนะครับขณะที่หยางเนี่ย ต่อยมามากกว่านะครับต่อยมาหกครั้งชนะสามแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนอาเซียเนี่ยต่อยมาสองครั้งไม่แพ้ใครครับเอาละครับโดนศอกแข้งซ้ายมานี่ครับเบียดติดๆเนี่ยเดี๋ยวขาตายเนี่ยหมดได้เหมือนกันครับมาแล้วครับลำตัว วงในเด้งตีไปครับอ่าเริ่มจะได้ได้เจอเป้าได้จะเจอจุดหมายเหมือนกันนะครับทางด้านหยาง
ต้องประกบวงในเลยครับหยางไต่จุนครับแต่ว่าอาเซียยังพลิ้วครับต่อยฮุกซ้ายแล้วก็วนออกมายับซ้ายไว้ขว้างหมัดขวามาเตะซ้ายมาเป็นชุดจริงๆครับอาวุธของอาเซีย ไล่ไม่จนครับหยางไต่จุนล็อกมาทำให้หยางทางด้านของ หยางไต่จุนครับทำอะไรไม่ได้ครับ เร็วจริงๆครับอาเซียถีบซ้ายอีกแล้ว โอ้หน้าตาตอนนี้สีหน้าแววตาเริ่มจะหนักใจเลยนะครับหยางไต่จุนครับ แล้วก็เดินนี้ต้องออกอาวุธด้วยครับ ยับซ้ายโอ้เบี่ยงหมัดกับหลังครับชี้มาอีกแล้วครับบอกให้ตรงนี้ครับเอาโดนหมัดขวาครับแม่มีย่อเล็กๆครับ
เอา นี่แหละครับแม่บอกแล้วครับว่าอย่าประมาทครับเพราะว่าเริ่มจะปรับจับเป้าได้แล้วนะครับหยางไต่จุน เอาละครับหมัดขวานี่สุดไปครับโอ้อ้าวหน้าถอดสีหรือเปล่าครับอาเซีย ลีลาไปไหนครับต้องงัดมาบวกหมัดกันโอ้แบบนี้นี่เดี๋ยวดูครับเข้าทางหยางหรือเปล่านะครับ หมัดขวานี่เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหแม่แต่ว่าลูกถีบนี่โอ้เรียกว่าเป็นลูกเก่งเลยครับอ่ะตัดลำตัวไปแข้งซ้ายตามอีกทีครับเดินเข้าหาเอาเริ่มจะขาอ่อนครับโดนแข้งอีกทีนึงเอาแล้วครับแม่ชักจะสุดครับสุดลงไปแล้ว
อ้าวเริ่มจะไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับโดนหมัดเข้าไปนี่มีอาการนะครับอาเซียครับหยางไต้จุนตอนนี้เดินเบี่ยงซ้ายไปขวาอุตลุดเลยครับมีลูก back kick โอ้โหตอนนี้เริ่มจะโรคพลิกกลับแล้วล่ะครับ หยางไต้จุนเดินเข้ามาครับยับซ้ายอาเซียดูเหมือนว่าจะหมดแรงลงไปนะครับแข้งขาเริ่มจะอ่อนความเร็วเริ่มจะลดลงเลยครับหมดยกที่สองครับ
โอ้โหอ่ะ <laughs> นี่ก็เดินแบบสุดเหมือนกันนะครับเข้ามุมแบบหมดแรงเหมือนกันฮะแต่ว่าอาเซียนี่แม่ดู เบ่งกล้ามครับแต่ว่าตัวเองนี่โดนต่อยสุดนะฮะ
โอ้โหหายใจแรงเลยครับอาเซียครับ ไปเจอหมัดนะครับในช่วงก่อนหมดยกที่สองนะครับมีชะงักอยู่จังหวะหนึ่ง เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นเลยครับหมัดของหยางไต้จุนนี่ประมาทไม่ได้ครับ
ไปดูครับหมัดไหนครับ นี่ก็มีความพยายามนะครับนี่จะหมุนต่อยครับโดนหมัดโดนแข้งครับของอาเซียเข้าไป ศอกในมีตั้งตลอดครับแข้งซ้ายก็รบกวนต่อเนื่อง เนี่ยแต่ว่าก็เริ่มต่อยนี่ครับหมัดนี้ครับโอ้โห มีฟุตไปเหมือนกันครับ นี่โตมาครับของทางด้านอาเซียครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธคอมโบได้ดีนะครับมาเป็นชุด แล้วหมัดทีครับ ตรงนี้ครับโอ้โห อย่างว่าครับอ่อนประสบการณ์กว่าด้วยครับ ยกสามนี่ยิ่งน่าดูนะครับแบบนี้นี่ฮะขวาตรงครับ กลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเดินทางมาถึงยกที่สาม กลับมาตามความมันกันต่อครับ ดูแล้วนี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าหมัดของ หยางไต่จุนนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทีเดียวครับ เดินทางมาถึงยกที่สามแล้วนะครับยกสุดท้ายคะแนนเนี่ยโอ้โหอ่ะเป็นของ อาร์ ซี อาร์ นะครับขยับนำห่างครับแบบนี้ได้อีกสิบต่อเก้านะครับเป็นยี่สิบต่อสิบแปดครับ อย่างไม่มีทางเลือกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าต่อยสุดนี่เดี๋ยวดูครับ ยกที่แล้วแค่สุดยกนี้นี่อาจจะหล่นให้นับก็ได้ครับ
ก็ต้องดูเลยครับว่า อาร์ ซี อาร์ หมดแรงเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้ลุ้นเลยแหละครับโอ้ยดึงศอกกลับครับมาโดนแล้วก็มีพังงาออกไปนะครับหยางไต่จุนครับ หมัดฮุกขวามาครับ อาร์ ซี อาร์ เตะซ้าย แต่ว่ายังสกัดหยางไต่จุนไม่ได้ครับยังเดินต่อ อ่าไปครับไต่พับนอกก็ได้ลุ้นเลยครับตอนนี้เอาลูกหนักเข้าหาแล้วครับเอาลูกหนักเข้าวัดแล้วครับหยางไต่จุนกดคอมาตีปั๊มหลังไปทีหนึ่งครับ กรรมการแยก ไปกันต่อครับ เดินไม่หยุดนี่คือ signature ของเขาเลยนะครับหยางไต่จุนครับ มีเท่าไหร่ใส่เรียบฮุกขวาครับได้เต็มๆ โอ้แกก็ยึกยักยึกยักดีจริงๆครับอาเซีย นี่ต่อยมาเอาโดนหมัดขวาของ อาเซียเข้าไปครับ
อ่ะแม่เดี๋ยวดูครับจังหวะแรกหมัดหมัดต่อหมัดเนี่ยใครดีกว่านะครับ ว่าตอนเข้ามุมยกสองเนี่ยดูหยางเนี่ยจะ หมดเรี่ยวหมดแรงไปพอสมควรครับเนี่ยสู้ด้วยใจนะครับ พยายามเดินเข้ามาครับส่วนอาเซียเนี่ยไม่เป็นเป้านิ่งครับยังแผ่วพราวเหมือนเดิมแหมแข้งซ้ายครับ โอ้แล้วเรี่ยวแรงเนี่ยดูจะมั่นคงเลยครับอ่ะบวกหมัดไป โอ้มีกอดเก็บอาวุธไปด้วยนะครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเวลายังมีครับ เดี๋ยวดูว่าผ่านช่วงครึ่งทางของยกสุดท้ายเนี่ย เรี่ยวแรงครับของอาเซียที่สดชื่นเนี่ยจะมีถดถอยไปหรือไม่นะครับ เนี่ยหยางก็ติดเครื่องเดินต่อเนื่อง แต่อาวุธเนี่ยแหมดูแล้วก็ห่อเหี่ยวไปเหมือนกันนะครับโอ้โดนถีบลำตัวอีก มีเหลือบมองนาฬิกาครับอาเซีย <laughs> แหมแบบนี้นี่เดี๋ยวดูครับ แหมมีเหลือบไปนิดนึงครับ แน่นอนว่าเรี่ยวแรงเนี่ยก็ต้องบริหารกันให้ดีฮะการชก ในรูปแบบสามยกแล้วก็ต้องดีทุกยกแบบนี้อ้าแม่มีโดนหมัดครับ
ตอนนี้เห็นชัดเลยนะครับฟันยางของ อาร์ ซี อาร์ นี่แดงแจ๋เลยครับ แยบครับแยบแล้วก็วนออกไม่ยอมปะทะแล้ว หยางไต่จุนก็ยังเดินเข้าหาเรื่อยๆเลยครับอ่ะมีถอยครับอาจจะเป็นขุดบ่อล่อปลาครับให้ อาร์ ซี อาร์ เดินเข้ามาบ้าง เดินต่อครับหยางไต่จุน หมัดตอนนี้ดูเหมือนว่าจะน้ำหนักเบาลงไปแล้วนะครับหยางไต่จุนครับ ทำให้ อาร์ ซี อาร์ ตอนนี้มีเวลาคิดอืมเวียงหมัดกับหลังแหมเสียวจะโดนเป่าเขี้ยวใช่ครับ
อืม
หันไปมองนาฬิกาเลยครับ อาร์ ซี อาร์ โอ้แล้วเข้ามาตอนนี้ดูเหมือนว่าหยางไต่จุนนี่ก็เหลือไม่มากแล้วเหมือนกันนะครับ
อ่ะ ดูตรงนี้นี่จากภาษากายนี่ก็แหมหมดทั้งคู่เลยครับ อ่ะมีโยกมาดูลีลาเนี่ยยังไม่ยังยังยังพอจะมีครับวงในครับ ส่วนใหญ่นักมวยจีนเนี่ยไม่ค่อยเอาเข่าอยู่แล้วนะครับประเภทเตะต่อยครับมาจากคิก Boxing ใกล้หมดยกแล้วนะครับอ่าหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ดูสีหน้าสีตาครับนี่หมดจริงนะฮะ โอ้ขณะที่ อาร์ ซี อาร์ นี่ยังคึกครับอ่า โอ้ใช้ได้เลยครับฟอร์มการชกของ อาร์ ซี อาร์ ครับ จากอิหร่านนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของบาบักฮากี้นะครับ โอ้ขณะที่หยางเนี่ยดูแล้วเรื่องของหัวจิตหัวใจเนี่ยใช้ได้ครับ ก็มีช่วงเวลาที่เกือบจะพลิกสถานการณ์นะครับ
ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ เนี่ยหมัดโอ้โหต่อยสุดนี่ช่วงเวลาแป๊บเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ฟื้นเร็วครับ เอาตัวรอดได้ด้วยการกอด วันนี้ความโดดเด่นของ อาร์ ซี อาร์ นี่ก็คือความแม่นยำในการออกอาวุธของเขาเลยครับแล้วก็ผนวกกับความเร็วด้วย ในขณะที่หยางไต่จุนนี่แสดงให้เห็นหัวใจนักสู้ครับ เดินเข้าหาเดินชวนทะเลาะตลอดทั้งสามยกแต่ว่า ไล่ไม่ทันความเร็วของ อาร์ ซี อาร์ ครับ นี่นะครับโอ้โหน่ารักน่าลุ้นจริงๆครับหมัดนี้ แต่ด้วยความฟิตมาดีเลยครับ อาร์ ซี อาร์ นี่กลับมาได้เร็วครับ ดูกันหลายๆมุมหลายๆช็อตนะครับ แล้วเหวี่ยงหมัดกลับหลังนะครับ Spinning Back Fist
มาดูการชูมือเป็นทางการกันนะครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action,
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สู้กันครบสามยก ถือว่า ดูเดือดใช้ได้เลยครับ
go to the judges' scorecard.
ไม่มีออมไม่มีประหยัดอาวุธกัน
All three judges
กรรมการทั้งสามท่านออกคะแนน
score this bout thirty to twenty-seven.
สามสิบ ต่อยี่สิบเจ็ด
Declaring your winner by way of unanimous
คะแนนก็เป็นเอกฉันท์นะครับ
decision.
ไปที่มุมแดงนะครับ นักชกจากประเทศอิหร่านครับ อาร์ ซี อาร์ ซาฟาเนส ซัตบาซ่านะครับนี่ครับสามสิบต่อยี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนหยางไต่จุนไปได้